ค่ะ
สวัสดี
แม่ ผู้รู้วัน
เราฝันคักแล้วว่าซั่น
ได้ยินว่าฝันที่บ่ตา
สวัสดีค่ะ ได้ยินว่าฝันดีเฝ้ามาหาน้องว่าซั่น
ฝันเมื่อใดล่ะ
เมื่อคืนนี่แหล้ว
ฝันเมื่อคืนนี่ บาดเคยโชคดี
ตะกี้เที่ยวถามก็ยังว่ามันจื้อบ่ได้ บัดนี้มันจื้อได้สิตัวบัด
ความฝันได้ อันนางใดล่ะคุณตา
ก็ฝันคือจังว่า49
โอ้
เป็นโตเลยบ่
เออ
49
เออ49เต็มหู
มาซ้ำใส่หัว
ไม่มาบอกที่หลัง
44ว่าซั่นบัด
โอ้49กับ44
เออเท่านั้น แล้วก็นอนไปอีกเมียเบิ้งกูสิจื้อได้บ่ซั่นนอนหลับไปอีก
มีผู้มา
ก็ได้เท่านั้น
ใส่หูบ่
คือจังมาเว้าใส่หูนี่ล่ะ
อ๋ออยู่ซื่อๆกับ
ก็บอกว่า49ก่อนก็44เด้อว่าซั่น
49กับ44แม่นบ่
อันนี้ฝันเมื่อใดนี่ตา
มันขึ้นนี่แหล้วจังว่าหัวก็จื้อได้ถึงเงือดหลายสิตาย
แต่ผัดฝันมาเขาก็จื้อได้คัก
โอ้ฝันคักฝันแน่เนาะ
จักสิแม่นเลขหยังเท่านั้นล่ะจักสิไทยหรือสิลาวมันบ่รู้จัก
บ่แน่แล้วมันเป็นได้หมดนะเลขเนาะ
แต่ว่าตามักเลขหยัง
ปกติ
ก็สิมักจังไดของคนก็บ่ค่อยมักเลขปานใดเนาะ
เว้าเพื่อนคันมันซื้อสิให้ซื้อตัวใดคันมันซื้อ
ก็ซื้อเท่านี้แหล้ว49กับ44รถเนี่ย
คันมันซื้อ
เออ
49กับ44นี่โลดว่าซั่น
คือเท่านั้นตัวเพิ่นบอกเท่านั้น
โอ้ฝันคักฝันแน่เนาะฝันเมื่อคืนนี่ซ้ำติ
โดยมากคันเราฝันมันเป็นรัฐบาลไทยดิ
แม่นแล้วฝันมันสิเป็นรัฐบาลไทยอยู่ซื่อๆกับฝันมีผู้มา
แกเล่าฝันแม่นแต่เด้คุณตา
คือจะงวด36เนาะ
ครับ โป๊ะคนนี้
ตัวเดียว
ใส่บอก
โอ้คันฝันแดงสี่โลกแม่นอยู่เริ่มที่ออก44หรือบ่พี่น้องเอ้ย
49
4994
944
เป็นได้หมด
49ได้หมด
เป็นได้
เฮาจับควายเอาก็ได้เนาะ
ขึ้นฝันมันก็เป็น49กับ44เท่านั้นบ่มีดอก94
มันสิเป็น49
ก็บอกสิมาจังท่านได้ยินน้ำหู
49ที่ป่านกห้องกันบ่
เออ49กับ44
94นี่บ่มี
บ่มีตัวบ่ได้ยินในฝันนี่
มันก็กลับไปรวดเนาะการพลาด
กันพลาดกลับไว้
49 94กับ44
หน่อยๆติแต่ว่า44ก็อย่าลืมกลับเด้อพี่น้อง FC ก็ได้
449ก็ได้
44กับ4224ซั่นตัว
คือพระเอกดังของช่อง
44ก็อย่าลืม4 2ตัวก็แค่นั้นนะพี่น้องบางทีมันอาจจะเป็น42ก็ได้ แต่ว่าคุณตาเพิ่นบ่เคยฝันที่บ่แม่นนี่เพิ่นฝันนี่แม่นเลยแบบว่าบ่ได้กลับเลย
ฝันตอนที่แกล้งบ่พ่อเลาะที่แกล้งบ่ฝัน
ลุกขึ้นมาเหี่ยวก็จังไปฝันอีกอยู่เนาะ
โอ้
ฝันสิแจ้งนี่ล่ะเที่ยที่สอง
โอ้เทวดามาบอก
ตัวเก่า
ได้ตัวเก่าคือเก่า
ตัวเก่าคือเก่า
ฝันสองเที่ยแม่นบ่
เออ
ยังได้ตัวเก่าอยู่
เออ
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้
ฝันสองก๊อกบ่
เออลุกขึ้นมาเหี่ยวไปนอน
แล้วไปนอนอีก
เออ
ก็เป็นตัวเก่า
ก็เป็นตัวเก่าก็ว่าสีเก่าก่อนก็สี
คือเก่า
คือเก่า
กลับมาซ้ำใส่หูคือเก่ามันบ่
เออ มาล้างหน้า
เปียกเปียกเปียก
กินกาแฟทั้งตัว
จับ
แม่นบ่
แม่นบ่จับเบิ่ง
เออแม่นสองตัวเทิง
เพราะว่าสามตัวนั้นจับให้เพื่อมันมาสามตัว
เอออ๋อ
แต่ว่าเพิ่นมาบอกนะ44กับ49มันมาตา
สีเก่าก่อน
49ก่อนแล้วค่อยมา44
เออ
เสียงเป็นแบบไหนเสียงผู้ชายหรือผู้หญิงตา
ก็ว่าเป็นผู้ชายนี่ล่ะจักเป็นไผ
ตาเอาขึ้นไปหาตาอีกแน่นบ่เห็น
เอาดึง
จ้า
แสดงว่าเสียงนี่บ่คุ้นเคยปานใดแม่นบ่
บ่
เสียงแปลกๆเสียงปู่ซั่นแหล้วเนาะ
เดี๋ยวจังไปหมุนเด้อ
เสียงเจ้าที่ตัวนี้ภูมิเจ้าที่เพิ่นมาบอก
จังไปหมุน
เพราะว่างวดบางหนึงก็บ่ซื้อเพิ่นเลยมาคุ้มให้ได้บ่บาดนี้มึงไปซื้อเอาเด้อว่าติเนาะ
มาทางนี้บัดนี้ตา
เอามาให้เพิ่นตั้งนี้นี่
จ้าอีกน้อยนึง
งวดตะกี้เราฝันได้ตัวใด
ลองขึ้นไปหาเจ้า
36บ้านเลขที่ตัวเดียว
แม่น
36บ้านเลขที่คนที่มาบอก
อืม
บาดนี้งวดนี้เราก็ฝันได้49บ่ตา
เออ
ครับ44
กับ44
เสียงผู้ชายว่าซั่นมาบอก แต่ว่าเสียงนี่บ่คุ้นปานใดว่าซั่น
ในคืนเดียวกัน ขึ้นลูกมาเหี่ยวแล้วไปนอนอีกก็บอกตัวเก่า
คืนเดียวฝันสองเที่ยนี่มันบ่ธรรมดาได้ได้ตัวเก่าพร้อมนะ
ตอนที่แจ้งความ
ตอนสิแจ้งนี่เทวดามาบอกเพิ่นว่า
เพิ่นมาให้โชคกี่เนาะตา
เทวดามาให้โชค เอาตาหมุนมาทั้งพี่ให้พี่น้องทั้งนี้เบิ่งน้ำแน่บาดเนี่ย อาเทเพิ่น โชคหมานน้ำตา โอ้คืองามแต่น้อเลขเนี่ยเอา4944เนี่ย
รัฐบาลไทยเด้อ
449 เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ พี่น้อง FC ก็ได้ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับ
ส่วนมากฝันมันสิจื่อบ่ได้
งวดนี้จื้อได้ติ
โอ้ยก็จื่อได้คักโพด
จื้อได้คักติ
แสดงว่าแม่นแล้วนี่พอเนาะ แม่นแล้วงวดนี้
จักสิแม่นบ่แม่นแหล้ว มันหังฝัน
พอเพื่อนแต่กี้ขันฝันยังที่ถือกว่าเด้เนาะแต่ก่อน
ถืออยู่
เราฝันแม่นอีหลีเด้ คือจังเราฝันว่าไปจ้างหมอลำนั่นล่ะก็คักเรื่องก็ได้
คณะหยัง
เขาโป๊ะ บุญรอด27
ออก27เลย
โอ้ย เขาห้างจะเส้นมา ไปเบิ่งเด้อมื้ออื่นซั่น ก็ออก27อีหลีนี่
อันมื้อคืนนี้บาดนี้ ฝันว่าเพิ่นมาบอกตัวใดก่อน
49 กับ 44
ตอนนี้เอาบานนี้พี่น้องเอ้ย
มันบอกทั้งบนทั้งล่างบ่น้อ หั้งขึ้นมานั่งคิดอยู่
เอา ไปเอาลูก บานนี้ขอทางนี้ในคุณตาบานนี้ เอาก็ขอบคุณคุณตาหลายๆ เด้อครับ มาให้แนวทางมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปลองเบิ่งหาดวงนี้
เพิ่นจำ